สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจ Game in memorial จะมารีวิวตัว GPD ตัวใหม่คือ GPD XD นะครับ ตัวนี้เพิ่งถึงมือผมเมื่อเช้านี้เลยนะ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น สิบหก กิก สีดำนะฮะ ซึ่งตัว XD เนี่ยจะแบ่งด้วยกัน สาม รุ่น คือแบ่งตามความจุของมันนะ จะมี สิบหก กิกนะ สามสิบสอง กิก แล้วก็ หกสิบสี่ กิก ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยสีเครื่องจะต่างกันนะ อย่าง สิบหก กิกเนี่ยจะเป็นสีดำเอ่อสามสิบสอง กิกจะเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ หกสิบสี่ กิกจะเป็นสีแดง สีเนี่ยเดี๋ยวดูกันในรูปที่หน้าเพจทีหลังแล้วกันนะฮะ มาดูตัวเครื่องกันคือตัวเครื่องเนี่ยที่ฝาที่หน้าเครื่องเนี่ย การออกแบบตัวเครื่องเนี่ยลักษณะจะคล้ายๆกับ Nintendo ดี เอส เอ็กซ์ แอล นะฮะ คือขนาดเนี่ยจะพอๆกันเลยนี่ผมเดี๋ยวผมมีเทียบให้ดูเนี่ย Nintendo เอ็กซ์ แอล นะ ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะฮะ หรือเรียกได้ว่าแทบจะ copy กันมาเลยทีเดียวนะ เพียงแต่ว่าก็มีส่วนแตกต่างนิดนึงคือสีอย่างเงี้ยสีที่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสี ดำเมทัลลิกเคลือบเงานะเหมือนกับตัวของ เอ่อ จี พี ดี คิว เก้า คิว แปดเก้า นะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นดำด้านนะ จะเป็นสีดำด้านนะ ก็ตัวเครื่องโดยรอบเนี่ย ส่วนประกอบด้านบนนะจะมีปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะแล้วก็เป็นสล็อตช่องเสียบต่างๆเสียบ Memory Card เสียบ ยู เอส บี ไว้ต่อคอมต่อสายชาร์จนะ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อทีวีแล้วก็หูฟังนะ ต่อมาตัวเครื่องเมื่อเราเปิดขึ้นมา ตัวนี้ผมบูตเครื่องไว้แล้ว ด้านฝาพับของเครื่องเนี่ยทำได้ค่อนข้างแน่นทีเดียวแล้วก็จะมีล็อกให้สามระดับคือระดับตั้งฉากหนึ่ง เอียงสอง นี่แล้วก็ระนาบสามนะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องลงล็อกก็ได้นะแล้วแต่ความถนัด นะไม่จำเป็นต้องลงล็อกก็ได้ นะ แล้วก็ ปุ่มต่างๆที่มีมาเนี่ยก็เหมือนกับตัว คิว แปด คิว เก้า เพียงแต่ว่าตำแหน่งจะต่างกันนะ มีอนาล็อกสองปุ่มซ้ายขวานะ ปุ่ม D-pad บังคับทิศทาง ก็เป็น D-pad นะจะไม่ใช่เป็น Direct Button ที่แยกเป็นสี่ปุ่มอันนั้นคือ Direct Button แต่นี่จะเป็น D-pad แต่ว่าจะเป็นกากบาทจะไม่ได้เป็นทรงกลมเหมือน คิว แปด คิว เก้า นะ แล้วก็ปุ่ม ควบคุมสี่ปุ่มนะ แล้วก็ Select Start แล้วก็จะมีที่เพิ่มเข้ามาจาก คิว เก้า ก็คือ แอล สาม อาร์ สาม นะ ก็คือถ้าเป็นจอยธรรมดาเกมทั่วไปเนี่ยจะแทนการกดปุ่มที่อนาล็อกนะ เพราะอนาล็อกตัวนี้จะกดไม่ได้ บังคับได้อย่างเดียว ถ้ากดก็มากดที่ตัวนี้เอานะ แต่ว่าก็เกมไม่รู้จะมีเกมอะไรที่รองรับ แอล สาม อาร์ สาม หรือเปล่านะ ในระดับนี้ เปิดเครื่องขึ้นมานะ ส่วนหน้าจอเนี่ยขนาด ห้า นิ้ว ทัชสกรีนได้เหมือนกันนะ ได้ปกติเหมือนกัน หรือว่าจะใช้ปุ่ม control ก็ได้นะ หน้าตาระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android เหมือนกับ คิว เก้า คิว แปดเก้า แต่ส่วนที่ต่างกันออกไปก็คือ เอ่อ control ด้านล่างตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ตัวนี้ ถ้าอย่าง คิว เก้า คิว แปดเก้า เนี่ยจะมีปุ่มด้านล่างเนี่ย ปุ่มปรับ Mapping Joy นะฮะ ปุ่ม Back ปุ่ม Home ปุ่มเปิด อ่า Task Manager นะฮะ จะอยู่ด้านล่างนี้หมดนะ แต่ว่าตัวของ XD เนี่ย จะไม่มีละ ตัวนี้จะไม่มีนะ จะย้ายมาเป็นปุ่มกดตายตัวเลย คือนี่ Task Manager นะฮะ หรือแล้วก็ปุ่ม Key Mapping นะฮะ ปุ่ม Back ปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม Home นะ ก็คือที่เขาทำแบบเนี้ยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เกะกะสายตาเรา กรณีที่ถ้ามีแถบขึ้นมาอีกเนี่ย จอก็จะยิ่งเล็กลงนะ ก็อาจจะไม่สะดวกนะ ก็เลยย้ายมาเป็นปุ่มกดแบบตายตัวอย่างนี้เลยนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลามันก็ดีมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อเสียอาจจะคือเป็นปุ่มเพิ่มขึ้นมาฮะ อาจจะไม่ได้ต้องมาสัมผัสที่หน้าจออาจจะยังไม่ชิน แต่ข้อดีเนี่ยคือบางแอปเนี่ย ตรงแถบเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอง ปิดเอง เราจะต้องมานั่งปัดขึ้นปัดลงนะ ก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่พอมาเป็นตรงเนี้ย ก็ดีเหมือนกัน ผมว่าถ้าถ้าใช้สักพักนึงเนี่ยอาจจะชิน อาจจะชินแล้วก็ใช้ได้คล่องนะ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปิดหน้าจอนะ บูตเครื่อง แล้วก็อีกจุด แล้วก็เวลาพับฝาลงมาเนี่ย เนี่ยเราสังเกตคือน่าจะจะไม่มีอะไรที่โดนหน้าจอเลย เพราะฉะนั้นหน้าจอจะไม่เป็นรอยแน่นอน จะมีตัวเนี้ยมารับหน้าจอ แล้วก็มีปุ่มยางต่างๆ คอยมารับ ไม่ให้หน้าจอไปโดนพวกปุ่มกด เรื่องเป็นรอยเนี่ยก็หายห่วงนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ แอปเล่นเกมต่างๆอะไรเนี่ย จะเหมือนกับของ คิว แปด คิว เก้า ตัวนี้ผมว่า อาจจะ ลองย้อนกันดูเอาเองแล้วกันนะฮะ แต่ที่แตกต่างอีกนิดนึงคือจากที่ผมทด test มานะครับ เล่นเกมตัวนี้เนี่ย XD เนี่ย จริงๆ สเปคเดียวกับ คิว เก้า เลย แต่ว่าพอมา test เกมแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกเอ่อ God of War Tekken หก เนี่ย เอ่อเล่นใน คิว เก้า เนี่ยอาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะ พอมา XD เนี่ย ดีขึ้น นะ กระตุกน้อยลง ไม่ได้บอกว่าเทียบเท่าต้นฉบับ พี เอส พี นะ เพียงแต่ว่า ดีกว่า คิว เก้า คืออาจจะประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะที่ทำได้นะ แต่ว่าเรื่องเสียงอาจจะยังมีปัญหานิดนึง ก็ ปรับตั้งค่าอะไรลองดูกันแล้วกันนะฮะ อย่างนี้ผมลองเปิดให้ดูแล้วกัน อย่าง Tekken หก แล้วก็การรันโปรแกรมการบูตเครื่องอะไรเนี่ย จะเร็วกว่า คิว เก้า นะ ทั้งที่ สเปคเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกัน ซี พี ยู เอ่อ จี พี ยู ตัวเดียวกัน แต่ว่า อาจจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นที่เฟิร์มแวร์ของมันนะเพราะว่าเฟิร์มแวร์เนี่ยจะเป็นคนละตัวกัน เฟิร์มแวร์จะคนละตัวกับ คิว เก้า นะ พอดีเมื่อกี้เปิดจาก Happy Chick Happy Chick เล่นรัน พี เอส พี อาจจะได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ อ๋อ ผมลืมไปผมมีตัวนี้อยู่ ตัวนี้จะเป็นตัวโกนะ คือเป็นตัวเสียตังค์ก็ แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะฮะ มันก็ดีกว่าตัวฟรีนิดนึงนะ อันนี้แล้วแต่คนที่อยากจะลอง อันนี้ผมดาวน์โหลดมาเพื่อจะลองให้รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างตัวฟรีกับตัวเสียเงิน ตัวโปรดผม
Get ready for the next battle. Round one. Fight.
เนี่ยคือลักษณะ ก็ ค่อนข้างลื่นนะ เกือบจะเท่าต้นฉบับเลย คือถ้าเป็น คิว เก้า เนี่ยอาจจะมี lag ๆนิดนิดนึง เหมือนกับ delay slow motion นิดนึง แต่ตัวนี้จะลื่นกว่านะ อ่ะคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็ในส่วนอย่างอื่นเนี่ย เนี่ยเอ่อสเปคเรื่องสเปคของตัวเครื่องเนี่ย เดี๋ยวก็ตามดูกันที่หน้าเพจอีกทีแล้วกันนะฮะ แล้วก็โดยรวมเนี่ย จากที่ลอง test ๆมาเนี่ย คือ อาจจะสงสัยว่าแล้วมันต่างกับ คิว แปด คิว เก้า ยังไง เพราะจริงๆตัวนี้ราคาจะสูงกว่า ก็เหมือนกับเป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็น คิว แปดเก้า คิว เก้า เนี่ย จอใหญ่ เจ็ด นิ้วนะนี่ ถ้าเทียบตัวเครื่องขนาดตัวเครื่องเนี่ย ก็จะใหญ่กว่า XD เยอะ นะ ก็เป็นตัวเลือกคือถ้าคนต้องการเล่นเกม แล้วก็ อยากได้ภาพจอใหญ่ๆเลยนะ ถือเล่นเลยไม่ต้องต่อทีวีหรืออะไรเนี่ย ไม่แคร์เรื่องขนาด แล้วก็อยากใช้งานเป็นแท็บเล็ตได้ด้วย นะ ก็เลือกเป็น คิว เก้า คิว แปดเก้า นี่ละกันนะ ส่วนใครที่ต้องการ เน้นเล่นเกมเป็นหลัก พกพาสะดวก ก็ XD นะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ของเขาเลย เพิ่งจะออกเมื่อปีที่แล้วนะ คุณภาพการประกอบก็ดีเลยทีเดียว แล้วก็ จุดเสียอย่างหนึ่งที่ที่ผมลองนะ คือ เนี่ย แอล อาร์ ข้างบนเนี่ย เวลากดจะมีเสียงติ๊กแต๊กติ๊กแต๊ก อาจจะรำคาญนิดนึง นะ แต่เหมือนกับเป็นการว่า เอ้ย confirm ว่า เอ้ย เรากดติดนะ ติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กนะ ไม่ต้องกลัวว่ากดปุ่มมันเสียหรือไม่เสีย เรากดเนี่ยเรารู้เลยว่าเสียไม่เสียนะ กดติดไม่ติดนะ ติ๊กแต๊กติ๊กแต๊ก ก็ใช้ไปสักพักอาจจะ ชิน ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็การกดจับ การจับเนี่ยค่อนข้างถนัดมือเลยทีเดียว ถ้าคน เอ่อเคยเล่น ดี เอส อยู่สาม เอ่อ เล่น สาม ดี เอส เอ็กซ์ แอล อยู่แล้วเนี่ย ก็ ไม่มีปัญหานะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้เนี่ย คือเวลาต่อ ภาพออกทีวีผ่านสาย สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย คือถ้าเป็นตัว คิว เก้า เนี่ย เวลาเราต่อเนี่ย ต่อเข้าทีวีเนี่ย เครื่องจะต้องเปิดตลอดติดตลอด นั่นคือว่าหมายความว่าเวลาเครื่องรันอะไรเนี่ย มันก็จะภาพไปรันบนทีวีด้วย นะ ถ้าเราปิดหน้าจอที่ทีวีก็จะดับนะ แต่ว่าใน คิว เก้า เนี่ย เวลาเราต่อขึ้นภาพขึ้นทีวีเนี่ย เราสามารถพับปิดฝาได้นะ จอที่เครื่องจะดับ ภาพก็จะไปขึ้นที่ทีวีแทน นั่นหมายความว่าเป็นการประหยัดแบตพลังงานไปในตัวนะทำให้ยืดอายุการเล่นการใช้งานได้ดีกว่าตัว คิว เก้า คิว แปดเก้า นะ ที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยตัว คิว เก้า คิว แปดเก้า เนี่ยหน้าจอตัวตัวเองเนี่ยใหญ่อยู่แล้ว เขาอาจจะไม่ได้เน้นให้ต่อทีวีมากนัก อาจจะทำมาให้เสริมแค่นั้นก็เลยไม่ได้เน้นฟังก์ชันตรงการต่อทีวีนะเพราะหน้าจอตัวเองใหญ่อยู่แล้วเห็นชัดอยู่แล้ว ส่วนตัวเนี้ยก็ อย่างที่บอกคือเน้นเล่นเกมทำให้ เพิ่มเติมในส่วนตรงนี้เพื่อต่อขึ้นทีวีให้จอได้ใหญ่ขึ้นนะจะได้เล่นได้สนุกขึ้นนะ แล้วเฟิร์มแวร์ทำออกมาเนี่ย ได้ดีกว่าตัว คิว เก้า ทั้งทั้งที่สเปคเครื่องตัวเดียวกันเหมือนกัน นะ เอาอย่างหนึ่งคือที่เหนือดีกว่า คิว เก้า คือตัวเนี้ยหน้าจอ ห้า นิ้วก็จริงแต่ความละเอียดของจอจะสูงกว่า คิว เก้า คิว เก้า เนี่ยจอ เจ็ด นิ้ว ความละเอียดรู้สึกมันจะพันกับยี่สิบแปดคูณเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องดูหน้าเว็บหน้าเพจอีกทีหนึ่งส่วนตัวเนี้ยหน้าจอ ห้า นิ้ว ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งหมายความว่าละเอียดกว่า ความคมชัดทำได้ดีกว่านะ การปรับแสงอะไรก็ ค่อนข้างจะเห็นผลชัดเจนมากกว่า นะ ก็นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงแพงกว่า คิว เก้า นะ อย่างเช่นเฟิร์มแวร์ตัวนี้เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเวลาเรามาเลื่อนมาที่แอปหน้าแอปพลิเคชันเนี่ย ด้านล่างเนี่ยจะมี ปุ่มบอกเลยว่าให้กด uninstall ได้เลยนะ อย่างเช่นผมลองกด เนี่ยกดปุ่มก็จะถามเลย uninstall แอปไหม ซึ่งถ้าเป็น คิว เก้า เนี่ยเราต้องไปเข้า setting เนี่ยแล้วก็เข้าหน้าแอป uninstall มันออกไป ก็จะยุ่งยากใช้งานแบบแท็บเล็ตทั่วไป แต่ตัวเนี้ย ถูกเซตมาให้ใช้งานได้คล่องกว่า นะ แล้วก็พวกแอปที่ใช้เล่นเกมอะไรอย่าง Happy Chick เค โอ Box เนี่ยก็จะเหมือนกันนะ เรามาลองดูกันอีกนิดนึงนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถต่อจอยได้เหมือน คิว เก้า หรือทุกอย่างความสามารถเหมือนกันเลยนะ เนี่ยก็ทำได้ค่อนลื่นเลยทีเดียวนะ ไม่มีสะดุด ใช้อนาล็อกควบคุมก็ได้ ก็ง่าย แล้วก็ปุ่มกดต่างๆเนี่ยก็โอเคเลย อยู่ใกล้ระดับนิ้วมือ นะ เพราะถ้าอย่างเป็น อย่างเป็น คิว เก้า เนี่ย บางทีจับปุ่ม แอล อาร์ เนี่ยอาจจะอยู่สุดปลายมือไปหน่อย นะ โอเค ก็ ในส่วนของการใช้งานการเล่นเกมอะไรพวกนี้ก็ ผมให้ ให้ให้ไปดูของ คิว เก้า แล้วกันที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้นะเพราะถ้ามารีวิวทีนึงอาจจะซ้ำซ้อนแล้วก็ อาจจะซ้ำซากแล้วก็นานนะ ก็โดยรวมเนี่ยสรุปเลยแล้วกันว่า ข้อแตกต่างของสองตัวเนี่ยคือ อย่างแรกอย่าง คิว เก้า ตัวนี้ อันนี้ คิว แปดเก้า แต่หน้าหน้าตาเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ย โอเคเป็น แท็บอ่าเป็นเครื่องเล่นเกมหน้าจอใหญ่นะ ใช้งานเป็นแท็บเล็ตธรรมดาทั่วไปได้นะมี App Store มีเล่นเน็ตดู YouTube อะไรได้หมดเหมือนกันหมดนะ เวลาเล่นเกมก็ โอเคระดับหนึ่งนะ ถือถนัดมือแต่ว่าบางทีเนี่ย เกมที่ต้องกดปุ่ม แอล อาร์ เนี่ย มันจะอยู่สุดปลายนิ้ว พอดีอาจจะลำบากนิดนึง แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ไม่เท่าไหร่แต่ แอล สอง อาร์ สอง เนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ยอาจจะต้องขยับมือนิดนึงอาจจะยากนิดนึง แต่ว่า ถ้าพูดถึงว่าเกมที่มีที่ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นเกมเก่าๆอยู่แล้ว แอล สอง อาร์ สอง เนี่ยจะไม่สำคัญเท่าไหร่ไม่จำเป็นนะ ก็กดได้ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็ยังกดได้ถนัดอยู่โอเคไม่มีปัญหานะควบคุมได้ นะ หน้าจอใหญ่ใช้งานเป็นแท็บเล็ตได้นะฮะ ไม่แคร์เรื่องขนาด อ่าพกไม่แคร์ไม่แคร์เรื่องขนาดนะ ส่วนตัว XD เนี่ยก็ เน้นไปทางเล่นเกมเป็นหลัก ขนาดเล็กกว่า พกพาสะดวก มีปุ่ม แอล อาร์ อย่างละสามปุ่มเพื่อรองรับเกมอะไรไม่รู้ในอนาคตนะ เพราะว่า ตามคอนเซปต์รองรับเน้นเกมเก่าๆนะอาจจะรองรับ เกมพวก Android ใหม่ๆก็ได้นะก็รอดูกันต่อไป แล้วปุ่มกดต่างๆเนี่ยทำได้ก็นุ่มมือ ไม่ใช่นิ่มนะฮะคือนุ่มมือกดแล้วแบบนิ่ม ไม่มาติ๊กแต๊กติ๊กแต๊ก แต่ว่ากดแล้ว ตอบสนองได้ดีเลย นะ การวางตำแหน่งปุ่มต่างๆถือได้ค่อนข้างถนัดมือนะ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง ก็กดได้ไม่มีปัญหาไม่ไม่เกิน ไม่ยาวเกินปลายนิ้วเรานะ แล้วก็ เรื่องของ G sensor นะ จริงตัวเนี้ยมันหมุนได้ รอบตัวเลยแต่ ไม่รู้ผมไปกดอะไรผิดไปหรือเปล่านะ อ่ะไม่เป็นไรคือมี G sensor เหมือนกันหมุนหน้าจอได้รอบทิศทางในสี่ทิศนะ ผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมมันไม่ได้ ก่อนหน้านี้ยังทำได้เลย อาจจะเดี๋ยวค่อยหากันอีกทีด้าน แต่คือมี G sensor ในตัว เวลาเล่นเกม Android อะไรพวกเนี้ยสามารถโยกตัวเครื่องได้เลย เอียงตัวเครื่องได้เลยนะ มี G sensor ในตัว แล้วก็ ฝาพับปิดเครื่องนะโอเค ต่อออกทีวี พับหน้าจอต่อทีวี ช่วยประหยัดแบตเล่นได้นานขึ้นนะ แต่ว่าเวลาพับเนี่ยก็ต้องต่อจอยเหมือนกัน เพราะว่าเรา เพราะเราพับหน้าจอไปเนี่ยมันก็กดไม่ได้อยู่แล้ว นะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งแล้วกันที่ว่าราคาจะสูงกว่า คิว เก้า สักนิดนึงนะ แต่ว่าคุณภาพผมว่าก็โอเคเลย ถ้าบางคนอาจจะสงสัยอ่ะถ้าราคาขนาดนี้ซื้อ สาม ดี เอส ไปเลยดีกว่าไหม ก็คือ สาม ดี เอส อ่ะ คุณก็เล่นได้แต่ สาม ดี เอส เกมของ สาม ดี เอส เท่านั้น แต่ถ้าตัวนี้เนี่ย คุณเล่นได้ถึง สิบแปด ระบบเลย ตั้งแต่ พี ซี Engine จนถึง พี เอส พี คุ้มขนาดไหนนะ แล้วเกมทั้งหมดเนี่ยเป็นหมื่นเกม ดาวน์โหลดได้ฟรีเลย ผ่านแอปที่มากับตัวเครื่องนะ ไม่ต้องเสียเงินซื้ออะไรเลย คือซื้อเครื่องไปแค่นั้นจบ อาจจะไปเสียเสียเงินซื้อแอปเพิ่มเติม อย่างเช่น พี เอส พี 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 เอส เอส พี พี ตัวนี้เนี่ย ที่เสียเงินเพิ่มแล้วก็ Dastic คือจริงๆตัวฟรีมันมี แต่ว่า ตัวเสียตังค์เนี่ยมันต้องมีอะไรดีกว่าอยู่แล้วแหละนะ อย่างเช่นเล่นเกมได้ลื่นขึ้น ปรับแต่งแอปได้มากขึ้น อันนี้แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะ ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าการใช้งานมันเหมือนกันกับตัว คิว เก้า ก็ลองย้อนดูกันได้นะฮะ ก็มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถาม สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็จบรีวิวตัวรีวิวเท่านี้ ยังมี ตัวอื่น รอรีวิวต่อ รอติดตามกันต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ